สวัสดีครับสวัสดีครับเราพบกันอีกครั้งหนึ่งกับช่องไล่นาสวนผสมในบ้านไล่เรือนอริสาโฮมสตรีวันนี้เราจะมาชมหน้าบ้านและสวนไผ่หลังบ้านของพวกน้องนานะครับตามมากับผมส่วนหลังบ้านเราก็ปลูกไผ่ เลี้ยงหวานไว้ทั้งได้กินหนอกและใช้หลับทำรั้วไม้ไผ่และทำสะพานไม้ไผ่พร้อมเข้าป่าไผ่หลังบ้านเตรียมทำรั้วไผ่

นี่คือมุมโคกน้องนาและสะพานไม้ไผ่ในพื้นที่บ้านไร่เรือนประดิสา ไล่นาสวนผสขและสะพานไม้ไผ่เราจะขอต่อยอดสู่เกษตรเชิงท่องเที่ยวตามมาครับตามมาครับ The signs are there, right in front of s for so long buried in the snow is yes, here we are shining diamonds burning bright สะพานต้นไม้พอมสายน้ำ<อ>แห่งชีวิตม<อ>้าน <your S 1> น้ำตกลานกิจกรรมและเถียงนาน้อยคอยรัก Time borrow, time our children เรามีหลากหลายมุมแบบประสมผสานญี่ปุ่นไทยอุสากอชาบูชาบู <to S 1> มอบไว้ให้ได้ชิมนะครับ มุมส่วนตัวเราก็มีวไว้พบก,กับร่างลยรยคิดกึงด ไลบ้านไล่เพื่อนสายสามวนเต็ฝากกดไลค์กดแชร์ซับสไครให้ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ